เราคิดไหมว่าเฮ้ยทำไมเราถึงผิดหวังเพราะจริงๆแล้วชีวิตเรามันก็ง่ายๆนะซึ่งต้องบอกว่าไม่ได้ง่ายช่องว่างตรงนี้แหละเรียกว่าความผิดหวัง เรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นกับตุ้งที่ทำให้ตุ้งรู้สึกผิดหวังบ้าง
เมื่อคืนเลย cancel เพื่อนไม่ออกไปไหนไม่ดื่มจะดูซีรีส์อันนี้
ทั้งที่วันศุกร์คือต้องแบบเอาไปแฮงเอาท์กับเพื่อนแต่เลือกที่จะอยู่บ้าน
ต้องไปเที่ยวแล้วใช่ ไปอ่านมาซีรีส์นี้สนุกมาก
ดูเลย
EP แรกเท่านั้นแหละปิดไม่
ปิดเลยผิดหวัง
เพื่อนก็ไม่ได้เจอวันศุกร์ก็มาอยู่บ้านดูซีรีส์แถมไม่สนุกอีก
เราคิดไหมว่าเฮ้ยทำไมเราถึงผิดหวังเราผิดหวังจากการดูซีรีส์ได้ยังไง วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของการคาดหวังเลยภาษาอังกฤษเรียกว่า expectation ความคาดหวังกับเรื่องนี้อาจจะอยู่ระดับนี้แต่พอไปอ่านรีวิวก็ทันทีความคาดหวังสูงขึ้นว่าต้องสนุกละอยู่เส้นนี้ละสุดท้ายแล้วพอดูแล้วมันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นความเป็นจริงอยู่ต่ำกว่าเส้นที่คาดหวังช่องว่างตรงนี้แหละเรียกว่าความผิดหวังหรือ disappointment เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ววิธีในการที่ทำให้ชีวิตมีความสุขง่ายๆเลยทำให้เส้นความคาดหวังมันเตี้ยมันน้อยมากๆหรือไม่คาดหวังเลยคือถ้าเกิดเป็น perfect จริงๆคือ 0% expectation เพราะจริงๆแล้วชีวิตเรามันก็ง่ายๆนะถ้าเกิดเราอยากมีความสุขเราแค่ไม่ต้องคาดหวังกับอะไรซึ่งต้องบอกว่าไม่ได้ง่ายมันแล้วมันต้องฝึก
ถ้าเกิดกูทำงานแล้วกูไม่คาดหวังว่างานมันจะออกมาดีอ่ะ แล้วมันจะมี motivation ในการทำหรอ
มันเหมือนจะมีแรงผลักดันแรงขับเคลื่อนในการที่จะทำสิ่งนั้นไหม
เออ เออ
ถ้าเกิดฉันแบบไม่ได้คาดหวังหรือว่าแบบหรือคาดหวังว่ามันจะออกมาแย่แล้วจะทำทำไม
อืม
อย่างนี้ใช่ไหมก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่าการทำงานเราจะต้องมีเป้าหมายเราเรียกว่า goal เป้าหมายกับความคาดหวังคือคนละคำอยากทำงานนี้ให้เสร็จภายในวันไหนซึ่งต้องมี goal อยู่แล้วคือการทำกิจกรรมไหนโดยที่ไม่มีเป้าหมายอันนั้นคือไร้ค่า คือเราต้องรู้ว่าจุดจบคืออะไรไม่ต้องมีความคาดหวังก็ได้ไงยิ่งเราคาดหวังเยอะเราก็มีโอกาสในการผิดหวังเยอะแต่ไม่ได้ออกมาว่าจะทำงานลวกๆหรือทำงานไม่ดีเราแค่ทำให้ดีที่สุด do your best ไปเลยสุดท้ายจะเกิดอะไรขึ้นอันนั้นอีกเรื่องอย่างน้อยฉันรู้ว่าฉันทำดีที่สุดแล้วถ้าเกิดอยากจะฝากอะไรใน EP นี้ผมมองว่ามันเกี่ยวกับการจัดการความคาดหวังของเราเองคอมเมนต์คนอื่นรีวิวจากคนอื่นเราไปควบคุมตรงนั้นได้ไหมเพราะเขาอยากจะพูดอะไรเขาก็พูดได้ถูกไหมร้านนี้อร่อยร้านนี้ไม่อร่อยที่นี่ดีที่นั่นไม่ดีซึ่งนั่นไม่ใช่ความจริงมันคือความคิดเห็นของเขาเพราะแต่ละคนมีประสบการณ์ไม่เหมือนกันแต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือตัวเราเองมันต้องฝึกในการจัดการกับความคาดหวังของเราถ้าเกิดอยากมีความสุขพยายามคาดหวังกับทุกเรื่องให้น้อยที่สุดหรือไม่คาดหวังเลยแล้วเราจะพบกับความสุขที่แท้จริงแล้วพบกันใหม่ EP หน้าบ๊ายบาย